โรงเรียนบ้านตึกชุม ขอต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายขจรพัฒน์ ภูลสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำโรง นางกุลยา ลอดสุโข ผู้อำนวยการโรงเรียนสนวนโคกเม็ก นายสรศักดิ์ บุญบำรุง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเบงท่าลาด ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านตึกชุม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หมู่บ้านในเขตบริการ หก หมู่บ้าน ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านตึกชุมมีนักเรียนจำนวน สองร้อยสี่สิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบหก คน โดยมีนายประทักษิณ เครือผือ ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตึกชุม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่ทั่วประเทศในขณะนี้มีความรุนแรงมากขึ้น มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก ส่งผลให้อำเภอชุมพลบุรี ตามมติที่ประชุมคณะกรรมการติดตามการดำเนินงานของสถานศึกษา ตามมาตรการรองรับการเปิดภาคเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีมติให้สถานศึกษาทุกแห่งงดเปิดเรียน ไม่จัดการเรียนการสอนด้วยระบบออนไซต์ โดยให้สถานศึกษาพิจารณาจัดการเรียนการสอนด้วยระบบอื่นแทนไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายหรือมีคำสั่งเปลี่ยนจากจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างอื่น จากผลการดำเนินการที่กล่าวมาทั้งหมด ส่งผลให้โรงเรียนบ้านตึกชุม มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่ได้ในระดับที่น่าพอใจ เห็นได้จากมาตรการและประกาศ รวมถึงคำสั่งการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ครูผู้สอนได้ปฏิบัติเป็นตัวอย่างพอสังเขป ณ ที่ตรงนี้แล้ว
โควิดกะยาน คนอยู่บ้านกะอยากเมื่อก่อน เงินกะช็อต งานบ่เดินขาดเขินสุยา บ่ได้ติดเชื้อบ่ได้เป็นไข้แต่ใจมันอุกอัง ถ้าอีกจักวางทางใจสองเฮาจังค่อยเว้ากัน
ทุกๆครั้งที่หลับตาลงยังเห็นดอกคูณเหลืองอารามผักติ้วผักหวานดอกแค่ป่ายังโปงยอดอ่อนเต็มสองทางฝนแค่ตกลิ้นลิ้นหอมกินนินหินหินใจแห้งห้ำฮอดคิดฮอดแห้งอยากคืนทินอยากสิกลับเมื่อบ้านอยากไปแลนเล่นทงหน่อไม้ไผ่ป่ากับดอกกระเจียวปานนี้ก็คงสิปง แต่ว่าตอนนี้ต้องกักโตวกักใจเพราะว่าไวรัสโควิดบ่เข้าไผออกไผ
โรงเรียนบ้านตึกชุม ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านตึกชุมของพวกเราในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ